สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผม KSERIES MAN นะครับ channel ที่จะมาพูดคุยและรีวิวซีรีส์เกาหลีที่ผมได้ดูนะครับ วันนี้นะครับซีรีส์ที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับ ก็เป็นซีรีส์อีกเรื่องนะครับของทาง iQIYI Original นั่นเองนะครับ กับซีรีส์นะครับที่มีชื่อเรื่องว่า Bad and Crazy นะครับเลวชั่วบ้าระห่ำนั่นเองนะครับ ก็สำหรับซีรีส์เรื่อง Bad and Crazy นะครับก็จะเป็นเรื่องราวนะครับของรยูซูยอลนะครับที่รับบทโดยอีดงอุกนะครับตำรวจแผนกปราบปรามการทุจริตนะครับที่เป็นตำรวจสายเทาๆนะครับที่เห็นความก้าวหน้าในตำแหน่งนะครับมากกว่าความถูกต้องนั่นเองนะครับและเขานะครับทำทุกอย่างนะครับเพื่อให้ตัวเองได้เติบโตไปที่ตำแหน่งสูงๆนะครับที่วันหนึ่งนะครับเขาก็ได้มาเจอกับเคนะครับที่รับบทโดยวีฮาจุนนะครับชายหนุ่มสวมหมวกกันน็อกปริศนานะครับที่ปรากฏตัวมาแบบไม่มีที่มาที่ไปนะครับซึ่งเขานะครับอ้างตัวเองว่าเป็นผู้รักในความยุติธรรมแล้วก็เป็นฮีโร่ด้วยนะครับที่มักจะมาปรากฏตัวใกล้ๆตัวซูยอนอยู่เสมอนะครับแล้วก็คอยบังคับนะครับให้เขานะครับทำหน้าที่นะครับให้สมกับเป็นตำรวจที่ดีนะครับในการจัดการกับคนร้ายนั่นเองนะครับซึ่งนั่นนะครับก็ทำให้ตัวซูยอนครับก็งานเข้านะครับเพราะว่าเขาก็ต้องมาพัวพันกับคดีใหญ่นะครับที่มีผู้มีอำนาจนะครับคอยบงการอยู่เบื้องหลังอีกด้วยนั่นเองนะครับเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปก็ติดตามรับชมกันได้นะครับกับซีรีส์เรื่อง Bad and Crazy นั่นเองนะครับก็สำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็โอ้โหเป็นอีกเรื่องนึงนะครับที่ น่าสนใจมากๆเลยเพราะว่ามันเป็นการประกบคู่ของนักแสดงตัวท็อปของวงการเกาหลีครับอย่างอ่ะคนแรกก็เป็นพระเอกหนุ่มสุดหล่อของเรานะครับอย่างตัวอีดงอุกนะฮะซึ่งล่าสุดนะครับอีดงอุกก็เพิ่งฝากผลงานในเรื่อง Tale of the Nine Tail นั่นเองนะครับในบทของอียอนเนาะที่แบบเป็นจิ้งจอกเก้าหางสุดหล่อนะครับหรือว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีแนวคล้ายๆกันก็คืออย่างกอบลินนะครับที่เป็นคุณยมทูตเนาะเรื่องนี้นะครับอีดงอุกนะครับก็ยังคงคอนเซปต์นะครับในการเป็นซีรีส์แบบโรแมนต์นะครับเพราะว่าครั้งนี้นะครับเขาก็มาจับคู่กับพระเอกที่บอกเลยว่าตอนนี้นะครับเป็นหนุ่มที่ฮอตมากๆนะครับตอนนี้ซึ่งช่วงนี้มีผลงานให้เราเห็นบ่อยมากๆนะครับอย่างตัววีฮาจุนนะครับซึ่งแน่นอนครับที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีก็คือจากเรื่อง Squid Game นั่นเองนะครับซึ่งการประกบคู่ของนักแสดงสองคนนี้นะครับผมบอกเลยเราจะได้เห็นความเคมีความโรแมนต์แน่นอนเนื้อเรื่องยังไม่ต้องพูดถึงนะว่ามันจะเกี่ยวกับอะไรนะครับแต่ว่าผมว่าแฟนคลับของทั้งคู่นะครับที่ได้มาเห็นการเล่นซีรีส์คู่กันครั้งแรกของสองคนนี้นี่รับรองว่ากรี๊ดแตกแน่นอนนะฮะ ก็มาพูดถึงเนื้อเรื่องก่อนแล้วกันนะครับตัวซีรีส์เรื่องนี้อ่ะต้องเกริ่นนิดนึงก่อนนะครับว่าซีรีส์เรื่องนี้นะครับเป็นผลงานจากทีมผู้สร้างนะครับ The Uncanny Counter นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราสามารถคาดหวังได้เลยนะครับว่าเราจะได้เห็นซีรีส์แนวแอคชั่นแฟนตาซีที่แบบสนุกแน่นอนนะฮะแล้วองค์ประกอบต่างๆไม่ว่าจะเป็นการดำเนินเรื่องหรือว่าเป็นพวกธีม ซี จี ต่างๆครับจะได้อิงมาจาก The Uncanny Counter เยอะมากเลยเราจะเห็นอะไรหลายๆอย่างที่มีความคล้ายๆกันเนาะแต่ว่าตัวเนื้อเรื่องครับจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ เนื้อเรื่องนะครับก็จะเล่านะครับผ่านตัวรยูซูยอนนะครับที่รับบทโดยอีดงอุกนะครับเขานะครับเป็นตำรวจนะครับที่จะทำหน้าที่เป็นคล้ายๆกับหน่วยตรวจสอบหรือว่าเป็นการตรวจสอบภายในในการตรวจสอบตำรวจด้วยกันอ่าเพราะว่าก็คือการเป็นตำรวจครับไม่ได้หมายความว่าจะเป็นคนดีเสมอไปอาจจะมีการทุจริตเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะมีการแบบไปฆ่าคนโดยไม่เจตนาอะไรทำนองนี้ครับหน่วยของพระเอกคือหน่วยที่จะมาสืบสวนหาความจริงแล้วก็คาดโทษให้กับตำรวจคนคนนั้นนั่นเองนะครับทำให้ก็เป็นหน่วยที่ตำรวจแผนกอื่นค่อนข้างรักมากเลยเพราะรู้สึกว่าแบบโหไอ้พวกนี้มีหน้าที่จ้องจับผิดอย่างเดียวนะครับซึ่งพระเอกก็แบบเป็นไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ครับเพราะว่าสิ่งที่เขาสนใจเพียงอย่างเดียวก็คือการเติบโตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวพระเอกเองก็เลยจะเป็นตำรวจสายเทาๆนะครับที่ทำทุกอย่างนะครับในการที่จะเติบโตขึ้นไปเป็นตำแหน่งสูงขึ้นไปเรื่อยๆครับโดยที่จะไม่สนว่าเขาจะต้องไปมีปัญหากับใครหรือว่าไปสร้างศัตรูกับใครก็ตามขอให้ตัวเองเติบโตก็พอนะครับแต่ถึงแม้กระนั้นนะครับถึงแม้ว่าจะดูแบบโอ้พระเอกมันดูเป็นตำรวจเลวไปเลยแต่จริงๆเขาก็จะมีความดีอยู่บ้างนะครับถึงแม้ว่าเขาจะเลือกที่จะเก็บความดีของตัวเองเอาไว้นะครับเพราะว่าความดีในเรื่องนี้ไม่สามารถทำให้ตัวเองเติบโตได้ก็เลยเลือกที่จะทำตัวเป็นคนเลวนะครับหรือว่าชื่อ Bad ในเรื่องนั่นเองนะครับทีนี้นะครับก็มาประกบเลยกับ Crazy นะฮะ Crazy คือใครฮะ Crazy ก็คือ K นะฮะหรือว่าตัว วีฮาจุนนะครับซึ่งเขานะครับได้มาปรากฏตัวนะครับอยู่ ใกล้ๆตัวกับของตัวซูยอนเสมอเลยนะครับซึ่งณตอนนี้ยังไม่ได้สรุปนะครับว่า K คือใครแต่ตอนนี้ผมก็เลยใช้ว่า K ครับเป็นหนุ่มปริศนาละกันที่มักจะมี character คือสวมหมวกกันน็อกนะครับแล้วก็มีใส่เสื้อแจ็คเก็ตเท่ๆมานะครับแล้ว character ของ K ก็คือจะเป็นคนที่แบบบ้าดีเดือดนะครับเป็นคนที่แบบคิดว่าตัวเองเป็นฮีโร่นะครับรักในความยุติธรรมนะครับหน้าที่ของเขาก็คือมีหน้าที่กระทืบคนร้ายเท่านั้นนะครับและการปรากฏตัวของ K ครับก็เลยทำให้ชีวิตของซูยอนเปลี่ยนไปเพราะว่าตัว K ครับก็จะคอยมาบังคับคอยมาแบบลากตัวซูยอนครับไปทำความดีไปจัดการคนร้ายไปทำในสิ่งที่ซูยอนไม่มีวันทำเองได้นั่นเองนะครับทำให้เรื่องราวนะครับที่เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตของซูยอนจึงเริ่มต้นขึ้นนะครับเมื่อทั้งเขานะฮะและตัว K ครับก็ได้มาพัวพันนะครับกับคดีคดีหนึ่งนะครับที่มีความเกี่ยวพันนะครับกับ ผู้มีอำนาจที่อยู่เบื้องหลังนะครับซึ่งสืบสาวไปเรื่อยๆก็จะเจอกับโอ้โหปมเบื้องหลังหรือว่ามีคนที่อยู่เบื้องหลังเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ต้องมารอลุ้นนะครับว่าคู่หูทั้งคนที่เป็นคนเลวๆเนี่ยกับคนบ้าๆเนี่ยมาเจอกันเนี่ยจะสามารถล้มล้างเหล่าอาชญากรที่อยู่เบื้องหลังหรือว่าคนที่มีอำนาจที่อยู่เบื้องหลังได้หรือเปล่านะครับก็เนื้อเรื่องประมาณนี้เลยนะฮะทำให้ครับก็ตอนนี้ครับผมดูไปแล้วประมาณสามตอนนะครับพอดี <laughs> ช่วงนี้ไล่ซีรีส์ดูไม่ทันจริงๆนะครับเพิ่งมี The Silent Sea ที่แทรกเข้ามาก็เลยแบบโหตอนนี้ช่วงนี้เลยวุ่นๆมากนะฮะก็จากที่ capture ได้นะครับจากเนื้อเรื่องนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าน่าสนใจมากนะครับกับซีรีส์เรื่อง Bad and Crazy เนี่ยก็คือตรงชื่อเรื่องเลยคนนึงคนเลวคนนึงคนบ้านะแล้วบอกเลยว่าไอ้คู่เคมีของไอ้คู่นี้มันน่าสนใจจริงๆคือปกติฮะอย่างตัวอีดงอุกเองเนาะก็เราก็จะเห็นว่าเขาอ่ะก็จะเล่นแบบสายหล่อๆเท่ๆมีพลังมีโน่นมีนี่นะครับแต่ว่าเรื่องนี้เป็นฝ่ายถูกกระทำซะเยอะเลยนะครับเพราะว่าเขาเองนะครับก็ ถูกเคกระทืบบ้างถูกเคบังคับบ้างเป็นฝ่ายรับตลอดเลย แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นครับการที่เขา cast อีดงอุกมาเนี่ยผมว่ามันไม่น่าจะมาบทแค่นี้แน่นอนนะครับ ซึ่งในช่วงตอน สอง ตอน สาม ก็เริ่มจะเฉลยปมแล้วเนาะแต่ว่าไปดูกันเองนะครับ ผมไม่อธิบายแล้วกันว่าไอ้ตัวตนของเคมันคือใครนะครับ ทีนี้ครับไอ้ตัวเคครับก็จะมาเป็นฝ่ายที่แบบว่าโอ้โห สนุกสนานอ่ะผมบอกเลยเรื่องนี้วีฮาจุนอ่ะสนุกแน่นอนครับเพราะว่าเขาได้ทำทุกอย่างที่ผมว่าคนคนนึงจะทำอะไรบ้าๆได้บ้างเนี่ย คือใช่เลยนะครับ คือเราจะเห็นเลยครับว่า character ของของเคนะครับที่รับบทโดยวีฮาจุนเนี่ยก็คือแบบโอ้โหจะแบบทำท่าประหลาดประหลาดทำท่าแบบ คนทั่วไปเขาไม่ทำกันทำท่าบ้าๆบอๆครับแล้วก็เจอคนร้ายก็ใส่เต็มจริงๆครับทำให้รู้สึกว่าแบบเออเป็น character หนึ่งที่สนุกสนานมากแล้วพอมาจับคู่กับอีกฝ่ายหนึ่งนะครับที่เป็นฝ่ายถูกกระทำเนี่ยมันเลยเป็นอะไรที่ match กันมากๆเลย แล้วบอกเลยนะว่าเรื่องนี้ความ romance น่าจะสูงมากๆเลย เพราะว่าสองคนนี้มันมีความเกี่ยวพันกันบางอย่างด้วยนะครับแต่ทีนี้พอด้วยความ romance มันดีนะครับแล้วส่วนใหญ่ฮะนางเอกนะครับหรือว่าตัวละครฝ่ายหญิงที่มาประกบคู่กับเรื่องที่อีดงอุกเล่นทีไรครับผมบอกเลยว่าเหนื่อยเหนื่อยเพราะว่าจะโดนกระแสของความ romance กลบไปนะฮะแต่บอกเลยว่าเรื่องนี้นางเอกของเราไม่ธรรมดานะครับซึ่งนางเอกในเรื่องนี้ครับนั่นก็คือตัวอีฮีกยอมนะครับที่รับบทโดยฮันจีอึนนะครับซึ่งแน่นอนครับนักแสดงคนนี้นะครับก็เพิ่งฝากผลงานล่าสุดนะครับที่เป็นหนึ่งในตัวละครสมทบนะครับในเรื่อง My Roommate is a Gumiho นะครับแต่ว่าเรื่องที่เธอเล่นแบบบทเต็มๆของเธอแล้วเล่นได้ดีมากๆที่ผมชอบมากๆเลยก็คือเรื่อง Love Struck in the City นะครับใครไม่เคยไปดูลองไปดูนะครับตัวฮีกยอมนะครับก็จะเป็นสายสืบสาวเช่นเดียวกันครับทำอยู่กรมเดียวกับพระเอกเลยนะครับแต่ว่าจะทำในแผนกปราบปรามยาเสพติดนะครับแล้วก็เป็นแฟนเก่าพระเอกด้วยนะครับที่เลิกกันไปแล้วนะครับซึ่งเธอก็จะมี character แบบว่าลุยๆไม่ยอมใครนะครับเจอกันครั้งแรกกับพระเอกก็คือซัดพระเอกร่วงไปเลยนะฮะทำให้ก็เลยเป็นแบบ character ผู้หญิงที่แบบน่าสนใจเหมือนกันมีเสน่ห์ในตัวของเธอเองนะครับแล้วก็สามารถดูแลตัวเองได้ครับทำให้พอมันมาคู่กับไอ้พระเอกที่มันหงอยๆครับมันก็เลยรู้สึกว่าเออมันมันค่อนข้าง balance กันดีนะครับนางเอกก็เลยไม่ได้จมไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นฮะต้องดูกันยาวๆนะครับว่าบทบาทเนี้ยของนางเอกเนี่ยจะสู้ความ romance ของคู่พระเอกได้หรือเปล่านะครับกับอีกตัวละครหนึ่งที่ขอพูดถึงเลยนะครับนั่นก็คือตัวโอคยองแทนะครับที่รับบทโดยเอ็นนะครับจากวง Wix นั่นเองนะครับซึ่งไอดอลหนุ่มคนนี้นะครับก็ไม่ได้มีดีแค่ด้านการร้องเพลงและเต้นนะครับแต่ว่าเขาฝากผลงานการเล่นซีรีส์มาเหมือนกันนะครับอย่างเรื่องล่าสุดก็คือเรื่อง Secret Royal Inspector and Joy นั่นเองนะครับซึ่งในบทนี้นะครับเขาก็จะรับบทเป็นตำรวจหนุ่มหน้าใหม่เลยไฟแรงสุดๆนะครับเป็นตำรวจที่ใช้คำว่าเป็นตำรวจน้ำดีเลยที่รักในความยุติธรรมแล้วก็ปกป้องประชาชนนะครับแต่ว่าตัวเขาเองนะครับก็ได้เข้ามาพัวพันกับคดีที่เกี่ยวข้องกับผู้มีอำนาจด้วยแล้วก็เลยโดนเหล่าผู้มีอำนาจเล่นงานนะครับแล้วก็เลยได้รับความช่วยเหลือจากพระเอกนั่นเองนะครับซึ่งเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ผมว่าช่วงแรกๆครับอาจจะยังไม่มีบทมากนะครับแต่ว่าคิดว่าในอนาคตน่าจะมาเป็นอีกหนึ่งในสมาชิกทีมของพระเอกแน่นอนนะครับซึ่งนอกจากเหล่านักแสดงครับที่ทำให้ซีรีส์เรื่องนี้น่าสนใจแล้วนะครับการดำเนินเรื่องผมบอกเลยว่า ไม่ด้อยไปกว่าเลยนะครับ เพราะว่ามันก็จะดำเนินเรื่องในการสืบหาความจริงเกี่ยวกับผู้มีอำนาจที่อยู่เบื้องหลังใช่ไหมฮะแต่ว่าความเป็นตำรวจเนี่ยไม่สามารถจะจัดการกับคนเหล่านี้ได้ มันจำเป็นต้องมีฮีโร่ครับ ซึ่งฮีโร่ที่ว่าเนี่ยก็คือไอตัวเคนั่นเองนะครับ ซึ่งการดำเนินเรื่องก็คือว่าจริงๆอ่ะมันจะเล่าผ่านตัวซูยอนแหละ แต่ว่ามันจะมีบางจังหวะครับที่ซูยอนครับเหมือนหลับหรือวูบไป รู้ตัวอีกทีก็คือทุกอย่างคลี่คลายไปแล้วนะครับ แล้วเขาก็เป็นคนเดียวนะครับที่เห็นว่าเคมีตัวตนอยู่แต่ว่าคนอื่นไม่เห็นนะครับ แต่ว่าเราก็จะเห็นเลยว่าความสนุกสนานจะเล่าผ่านตัวซูยอนเป็นหลักเลยว่าแบบตอนแรกก็เป็นคนเทาๆแหละทำทุกอย่างเพื่อนายสักพักหนึ่งกลับไปทีบอกเฮ้ยผมทำอะไรลงไปอะไรทำนองนี้แล้วก็ต้องมาคอยแก้ปัญหานะครับ และแน่นอนครับ เนื่องจากซีรีส์เรื่องนี้ครับเป็นผู้กำกับเดียวกับทาง The Uncanny Counter นะครับ เพราะฉะนั้นฉากแอคชั่นฉากลุยๆระห่ำระห่ำคือทำออกมาโคตรเดือดนะฮะ เป็นอะไรที่สนุกมากเลยครับ โดยเฉพาะไอฉากที่สู้กันที่มันมีน้ำมันราดอยู่ตรงพื้นอ่ะทำให้ผมนึกถึงแบบพวกเอ่อ The Transporter เลยครับที่เจสันสเตแฮมเล่นอ่ะคือแบบได้ feel ประมาณนั้นเลย ผมก็เลยรู้สึกว่าแบบ character ของเคครับน่าจะแบบถอดมาจากพวกเจสันสเตแฮมบางส่วนแน่นอนครับแล้วมันคงได้ความเดือดระดับนั้นเลยนะครับ แล้วก็ฉากแอคชั่นทำมาออกมาสนุกนะฮะ ซี จี ทำออกมาดีเลยครับ เพราะมันจะมีบางฉากที่ก็ใช้ ซี จี เหมือนกันนะครับ ภาพต่างๆก็ทำออกมาได้ดีและดนตรีประกอบคือแบบโอ้โหโคตรเข้ากันสุดๆเลยนะฮะทำให้ซีรีส์เรื่องนี้นะครับ ถ้าสรุปง่ายๆนะครับ ก็เป็นซีรีส์แนวแอคชั่นแฟนตาซีสืบสวนนะครับ ก็จะดำเนินเรื่องผ่านการสืบสวนของซูยอนนะครับ ที่มีตัวเคซึ่งยังไม่รู้ว่าเป็นตัวตนของอะไรหรือเป็นใครกันแน่ครับ ที่คอยมาสลับร่างกับเขานะครับในการเป็นฮีโร่ในการจัดการกับคนร้ายนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นหมวดในการสืบสวนของซูยอน แล้วก็หมวดแอคชั่นในบทของเคทำนองนี้ครับ ซึ่งเราก็จะมีตัวละครสมทบอย่างตัวอ่าฮิกยอม แล้วก็ตัวคยองแทที่อาจจะมาช่วยเหลือพระเอกในการสืบสวนด้วยนะครับ แล้วก็เราจะได้เห็นฉากแอคชั่นมันๆเดือดๆนะครับแบบบ้าๆเลยนะครับ เพราะว่าแต่ละฉากก็คือแบบถ้าคนไม่บ้าจริงทำไม่ได้อะไรประมาณนี้เลยนะครับ ก็ถ้าใครเป็นสายชอบแอคชั่นอยู่แล้ว เชิญฮะใครเป็นแฟนคลับของอีดงอุกเป็นแฟนคลับของวีฮาจุน เชิญเช่นเดียวกันเลยนะครับ เพราะว่าผมบอกเลยคุณได้มาจิ้นกับโรแมนต์คู่นี้แน่นอนนะครับ สุดท้ายนี้ครับก็ขอฝากกันด้วยนะครับกับซีรีส์เรื่อง Bad and Crazy นะครับเลวชั่วบ้าระห่ำนั่นเองนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับกับการรีวิวซีรีส์เรื่อง Bad and Crazy นะครับก็สำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็ฉายอยู่ช่องทางเดียวนั่นก็คือ iQIYI นั่นเองนะครับทุกวันศุกร์และก็วันเสาร์นะครับก็ติดตามรับชมกันได้นะครับอย่างนั้นนะครับวันนี้นะครับถ้าใครชอบการรีวิวผมก็รบกวนกดไลค์นะฮะกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมมาพูดคุยกันที่ด้านล่างนะครับ วันนี้นะครับขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับบาย